ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่ม มาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็เข้ากันไปเต็มๆนะครับ เปรูจาก็เอาชนะไป สองศูนย์ บวกกัน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ส่วนสเต็ปเมื่อคืนเสียเต็มแค่คู่เดียว เดี๋ยววันนี้มาโก้จัดให้ใหม่ครับ สี่ตัวเน้นๆครับ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับ เมื่อคืนก็โดนโต๊ะรับประทานแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับ เข้าเต็มๆกันไปสามตัวเลยนะครับ ตอนนี้ห้าวันย้อนหลังเราก็บวกอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาไปบวกเพิ่มกันอีกครับ ก็ในกลุ่มโคตร วี ไอ พี โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับจะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลในรายการ อี เอฟ แอล นะครับมากันที่คู่แรกกันเลยนะครับ Notts County จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Derby County คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็น Derby County บุกไปเอาชนะ Notts County ถึงถิ่น ศูนย์ประตูต่อสองนะครับสำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับ Notts County ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วน Derby County ฟอร์ม ห้า นัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ สาม เสมอ สอง ราคาวันนี้เปิดมาที่ Derby County ต่อเสมอนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมาโก้มองว่าเจอกันส่วนใหญ่นะครับก็เป็น Derby County นะครับชนะขาดวันนี้ต่อแค่เสมอมาโก้คิดว่าฟอร์มช่วงนี้ Derby ไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับนัดนี้ Notts County น่าจะต้านไว้ไม่ไหววันนี้มาโก้ขออยู่ทีมเยือนแกะเขาเหล็ก Derby County วันนี้มีชัยครับ คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของวอร์ซอจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Forest Green คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นวอร์ซอบุกไปเอาชนะ Forest Green ถึงถิ่นศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับวอร์ซอชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามส่วน Forest Green ฟอร์มห้านัดหลังสุดแพ้รวดทั้งห้านัดเลยนะครับสำหรับราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านวอร์ซอต่อเสมอควบครึ่งลูกสำหรับคู่นี้นะครับมาโกมองว่าทีมเยือนอย่าง Forest Green ตอนนี้ฟอร์มย่ำแย่สุดๆนะครับห้านัดหลังยังไม่ชนะใครเลยแพ้รวดทั้งห้านัดวันนี้วอร์ซอเล่นในบ้านมาโก้คิดว่าน่าจะเบียดเอาชนะได้นะครับหนึ่งลูกเป็นอย่างต่ำวันนี้มาโก้ขออยู่วอร์ซอรอชูกำไรครับวันนี้จัดไป คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของสตีฟเน็ตจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีคอมวันเดอร์คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นสตีฟเน็ตนะครับเปิดบ้านเอาชนะวีคอมไป สามศูนย์ สำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับสตีฟเน็ตชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนวีคอมฟอร์มห้านัดหลังชนะสามแพ้สองราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านสตีฟเน็ตต่อครึ่งลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็คิดว่าฟอร์มทั้งสองทีมก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับแต่ส่วนใหญ่เล่นในบ้านสตีฟเน็ตเนี่ยก็เป็นสตีฟเน็ตนะครับที่เอาชนะได้วันนี้ต่อแค่ครึ่งลูกมาโก้มั่นใจสตีฟเน็ตจะเผด็จศึกวีคอมได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้มาโก้ขออยู่เจ้าบ้านครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็จะเป็นคู่ของเรดดิ้งจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสวินดอนทาวน์คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นเรดดิ้งบุกไปเอาชนะสวินดอนได้ถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อสองนะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดเรดดิ้งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามส่วนสวินดอนฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเรดดิ้งต่อครึ่งลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเจอกันมาสองครั้งก็เป็นเรดดิ้งนะครับเอาชนะได้ทั้งสองครั้งแถมรายการนี้นัดล่าสุดเนี่ยเรดดิ้งเอาชนะเอ็กเซลเตอร์ไป เก้าศูนย์ วันนี้ได้เล่นในบ้านสวินดอนโดนหนักแน่นอนครับมาโก้ขออยู่เจ้าบ้านเรดดิ้งวันนี้ได้กินกำไรแน่นอนจัดไปครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ